สวัสดีครับ
ครับ
ไปไหนมาครับทำไมเพิ่งมา
พอดีไปทำธุระที่บ้านจะสอบใบขับขี่ด้วย
อ๋อต่อไปครับพี่ ก็เลยเพิ่งมา
ได้
เป็นยังไงกลับมาสอบเป็นยังไงบ้างกลับมาซ้อมรอบนี้
ก็มีลืมบ้างครับไปบางท่า มีลืมบ้างไปบางท่าแต่ก็ พอได้อยู่ตามน้ำไปได้อยู่
เต้นในบ้างแน่เต้นในบ้างแน่ เอาท่าลำเพลินเอาลำเพลิน เออสเต็ปขามันต้องมาได้ลำเพลิน ไอ้ <laughs> คือ
เนี่ยฮะ
คิดฮอดหมู่บ่ เพื่อนไหม
เต้นเหรอ
หายไปโดนคิดฮอดหมู่บ่
หอดเวที ทุกคนเลย คิดถึงทุกคน ยอดเจ้าเพื่อน ยอดเจ๊สวย เป็นแฟนกัน แฟนพัดลมอ่ะ
เออ อ้ายสวย เออจะแมนกี่โมง จะรอกี่โมง ฮึบฮึบฮึบเออ เสียงเพลงดังกับพี่น้องค่ะขออภัยสัมผัสคุยกันไม่รู้เรื่องเอาเบิ้งภาพไปสักก่อน พระเอกน้อยลอยลีลา
ขอบคุณครับ
นี่พี่น้องฟังก็เสียหูแต่เขาตะโกนใส่กล้องพี่น้องอันหูเขามันได้ยินเสียงดังแต่ว่าในกล้องอาจสิได้ยินเสียงสัตว์ขออภัยลดเสียงเขาเด้อ
บ้านที่บอกแปลงใช่ไหมแถวบ้านเนี่ยแถวข้าวเหนียวเตรียม ฮักแพง
แต่เราก็
หมดหรือยัง
อ่านปากก็ออกรู้เรื่องแล้วล่ะ
ยังเหลืออยู่
เออ
ปาก
อาจารย์เอาได้นะครับอาจารย์
เพิ่นมาเพิ่นคิดฮอดเวทีมันหยุดหลายมื้ออยากขึ้นฮ้านแล้ว
แมน
สปอนเซอร์บอกเรียบร้อย
คิดฮอดพวก
คิดฮอด
ง่าย
อยู่นี่ใช่ไหม
เออคิดถึงความอลังการแล้ว
ของพี่ก้อยเลยนะ
ยอดทุกคนครับ
พ่อแม่คิดฮอดหลายหลายถ่ายคลิป
คิดฮอดละ
โอเค
บ้านน้องก้องไปใส่ไปสั่น
อันนี้ก็เมาแล้ว
มันกลับบ้านไปธุระพี่น้อง
ลูกทีเมาแล้วอาจารย์ไปกินได้แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมเบรกก่อน
แมนไป เฮ็ดธุระ
เออไปต่อไปกับพี่
แมน
แม่เสี่ยวขอบคุณครับแม่เสี่ยวครับขอบคุณมากนะ
ไปเฮ็ดใบขับขี่ไปเฮ็ดหยังหลายอย่างแต่มอไซค์รถใหญ่
สองซื้อไปเงิน
ครับพอไปไสมาไสจั่งซี้ ผมก็ไปกับสกายเนาะ
ฮะ
ลังหาได้ซอยเขาขับจังซี่บ่
บอกคนของมาเลยเปลี่ยนแบตเด้อเปลี่ยนแบตของมาเลยครับ
ถ้าหาได้ซอย
รถจอดอยู่ข้างในครับของมาเลย
เขาเจ้า ซอยน้องเพิ่นขับ มันคือว่าความสบายใจความสบายใจเนาะเรามีใบ
15 คู่เลยเนาะ เตรียมแจกของมาเลยครับของมาเลย
เราก็ไม่ต้องไปนี่
ท่านน่ะ
น้องก้องนี่กลับมานี่มีทั้งเต้นมีทั้งร้องเด้แม่นบ่
เดี๋ยว คุณแจกโอเคก่อนมา 15 คู่เลยอาจารย์ไปที่
แม่นครับคือเก่าคือเก่า
คือเก่า
ยังเต้นคือเก่าครับ
เอาเพลงก่อนเพลงก่อนเอาเพลงนี้ก่อน
ยัง
ลืมทาแน่แล้วว่าติ
ค่อยเข้าอภัย
แม่น
ลืมแน่
มณีก่อนครับมาครับอภัยมณี
ก็มีบ้างครับแต่ลางเทื่อก็พอจำได้ก็เต้นตามเขาเจ้าไป พอได้อยู่พอได้อยู่
<laughs> เขาเอิ้นว่าไหลไหล
ไหลไปได้
ไหลไหลไปนำหมู่
แม่น
เออก็บ่ทันได้ลืมปานใดก็นี่ล่ะกลับมาทวนเนาะ
ก็ ยังครับยัง ก็ถือว่า ตั้งแต่เต้นมาเต้นไปนำร้องไปนำนี่พลังข้อยหลาย
ใช่ไหม
แม่นมันเหมือนแบบ
เออ
เราแบบ
เหมือนร้องง่ายกว่าเดิมเนาะไม่ค่อยแบบฝืนตัวเองเท่าไหร่
ใช่
เสียงสูงเสียงหยังลำเพลินนี่แรป4คูณ100นี่ถือว่าสบายขึ้นบ่
ใช่ โอ๊ยสบายเลยล่ะ5 คูณ 100ก็ได้ครับผมน่ะ
เอ้ยเอา
มาโลด
เออ
หยอกนะครับหยอกๆ
อันไลฟ์สดได้ไป YouTube เจ้าของนั่น
ๆยังบ่ครบชั่วโมงเลยครับ
พี่น้องเอาลงคลิปหลายๆบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นชั่วโมงมันสิได้ฮอดผู้ติดตามถึงกับไลฟ์สดได้รายงานไลฟ์สดอันลำเพลินให้ฟัง
แม่น ได้
นอกจากลำเพลินแล้วเขาได้ฟังอยู่บนเวทีอยู่แล้วเนาะพ่อแม่ๆว่าอยากฟังอันลูกทุ่งเพลงตลาดว่าน้องก้องนี่ร้องเพลงลูกทุ่งม่วนหลาย
อ๋อ
เออ
ก็พอได้ครับได้อยู่ประกวด ก็เคยประกวดมาคือกัน
เออบ่ทันได้ลืมแม่นบ่
ยังบ่ลืมบ่ลืม
เห็นนั่นมาทางลำเพลินหลายย้านลืมลูกทุ่งอะนะ
แม่นๆครับ ก็ บ่แม่นว่าผมสิร้องแต่หมอลำได้เดะลูกทุ่งผมก็ได้
เออลูก
ร้องสากลก็ได้
สากลก็ได้
<coughs> ได้
อยากจะเห็นคลิปเอาคลิปลงช่องเจ้าของเนี่ยอันใดบ่ติดลิขสิทธิ์อัดเพลงร้องให้เพิ่นฟังอะนะเพิ่นคิดฮอดนะเออแล้วเขามียอดวิวเนาะ
อา ได้ ได้ครับผม ถ้าครบชั่วโมงก่อนเดี๋ยวผมไลฟ์พี่น้อง
ไม่แต่ครบ 1,000 คนหรือยัง
ครบ 2,000 แล้ว
มันไลฟ์ได้แล้ว
ไลฟ์ได้แล้วเหรอ
ใช่ไลฟ์ได้แล้วไลฟ์ได้ตั้งแต่ 1,000 คน เอออุ้ยแค่นี้ลิขสิทธิ์พี่น้องขออนุญาตเดี๋ยวมาต่อคลิปไหม น้องก้องมาแล้วมาแล้วน้องก้องสมุทร จวดพี่น้องจวด
แนวสาวฟังลำฟังน้ำน้องแล้วมาเสียทางแนวที่อยากไปแกไปได้มาถึงใจตับหัวโอนแต่ว่ายังเป็นหายแต่เอาคนใจใจแล้วมันลงทางที่อยากฟังน้องมองไปเห็นกระตาที่ใจใจแกนั่งเลยมันจะขึ้นไปใหม่ที่เป็นไปไทยนาโคตรใจลามาน้ำเย็นตาบ้านไปมันงานใช้อะไรยกกัน มีโนดัง หน้าโนดังแม่จะได้แค่แรง เอาได้ เอาได้ ว่าตึกข้างนี้ตายรู้ไหมมันก็ น้องคอยทำเป็นประจำผู้ถึงเสียงว่าไปมาจะได้คุยงานใจบ้างแน่จะได้ก็ยังไม่ทำน้ำน้องมนต์เอาของก็ได้ได้ช่วงที่มงที่มีคันมาได้สีน้ำ น้ำของคนมาจับกับแม่น้อง เดละเอิญน้อง เดละเอิญน้องอายละแม่ไปไว้ละ นี่คือไปเย่แต่ก็ นี่คือไปเย่แต่ก็ คนละเสียใจดีจ้าถ้าทางเธอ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 จะไปกับแฟนน้องตา ฟังเด้อเจ้าจะบ่ห่วงเจ้าเอาเจ้าผู้ไทยเอาละไอ้จากกามาจากทางใจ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 ปากอาจจะไว้ละอ่อนต้นหัวใจปากอาจจะไว้ละอ่อนต้นหัวใจแต่ว่าเสียงผู้ให้ไหวมาหาเจ้าเสียมา
วังตามหมอเที่ยวไปพอหลังจากแม่น้ำคอยคำว่าจาก็ยังจะมันไม่ลืมนานกี่ปีกี่เดือนอย่าห่วงที่จำลืมวังตะหมอยังหายังรอยังรอ ยังสาวเขาไม่ทิ้งชายอยู่วังตามหมอ น้องยังเฝ้ารอหรือว่าดวงใจนั้นยังแอบอิงอยากรักจริงๆสิ่งที่ไม่ใช่อยู่ในสายตา อาสาที่วังตามหมอน้อง พี่จะหามาน้องน้องจะมาคนเจ้าข้างใจที่เฮิมแล้วไม่ห่างเมืองใดหน้าเงาข้าว่าเจ้าไปอยู่ใช่บ้านข้าว่าเจ้าไปอยู่ใช่บ้านที่แม่ทำการก็มาเยี่ยมน้องจอนหมายมาคนเย็นมาบ้านน้องหาเมื่อยกระดองเฮือนไอ้บ่เห็น ก็แดงเย็นลงไปนั่งที่วังตะหอ จอดแต่เคยเคียงคอแต่วันนี้ไม่มีแรงเอาน้องอยากรักเขาที่ยังจะเอายังพักมาอยู่ไม่มียอดชูแล้วก็มัน